ปลาดู
เอ้ยเอาตัวไหนใส่เอา
อุ้ย
ม้วนม้วนเลย
ตัวบกคุณบ่
ตอนน้อยๆว่าอยากกินนม
อ่าบันนี้พี่น้องเพิ่นพากันไล่แล้วครับผม
อยู่อยู่อยู่
ตอนเขาไปน้ำก่อบัวเด้อ
นี่กอบัวนี่
ลากเอาละ
ติดบ่
อืม
เอาสวกมาหลดต้น
เห็นมันขึ้นอยู่นี่แล้วบางหัน ป่า
กินหยังวะติดขี้ตมบ่
ติดบ่
อุ้ย
โอ้นี่ชะโดปล่อยลงกันเลยโจโจปล่อยลงกันเลย
ชะโดครับผม
อยู่ดูอยู่ดู
ชะโดชะโด
ปล่อยลงปล่อยลงบ่คันขาด
ปลานิ้นว่าแม่นบ่
มาดู
ชะโด
ปลาโดปลาโดพี่เห็นปากอยู่บางหัน
ชะโด
อันนี้มันมาขึ้นเป็นตัววันนี้
นี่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 
ไผ่บึ้มเลยครับผม
เอาไหนเตะตีนกวาดเอารถวะ
ตุ่มรถพี่พุ่นพุ่นพี่ไผ่พุ่นละพุ่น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 ไผ่พาไปโจแล้ว
ไฟออกมาแล้ว
พุ่นไปพุ่นแล้ว
ไฟออกแล้ว
เฮ็ดให้แหยันยันนั่นล่ะมันจังสิอยู่ขันแหยันยันขันแหตึงตึง
แมนพี่
พี่ยาไปให้ผู้หมวด
ขาดพุด
ขาด
เขาทำอย่างนั้นน่ะเขาก็
นี่นี่นี่
นี่ไปนู่นไปแล้ว
เหนื่อยเขาก็บ่นเนาะ
<laughs> พี่ดำมาท่านในสวง
เขาหอบ
เตะเตะตีน
คนอื่นยังไม่หอบเลยผู้
เอามันพันเราเลย
เออเตะ
หมวดหอบอยู่คน
ตุ่ม
ตีนเอารถ
เดียวน่ะ
ตุ่มหมอได้พี่น้องมานี่
โอ้เกิดมาแรง
เอาไงตัวนั้น
โอ้น้ำเลิกเติบต้น
นี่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 
เตะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
นี่นี่นี่
เตะตีนเขาเตะตีนเขา
ดีมาเด้อ อุ้ยนี่ไปแล้วไปแล้ว
นี่นี่เขาไปไหนแล้วเขาไปไหนแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อู้ปะนินปะนินกันยังว่าปะนินเออ
ปนินบ่
ปนินเตะ
เอ้ยนี่
เออ
นี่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 ยุขานี่นี่
ปะนิน
วันนี้ป่าเลย
นี่นี่นี่ นี่นี่เอ้ย
โอ้ยปลาปลาปลาดูด้วยปลา
เฮ้ยเฮ้ย
ปะโดปะโด
เฮ้ยปลาโดปลาโดปลาโดอยู่หน้าดัง
ปลาดูเขา
มันโดดไปพุ่นแล้วพี่
ไปปะโดอยู่แล้ว
ปลาโดปลาโด
ปลาดู
อุ
เอ้ย
้ ย
เอาตัวไหนใส่เอาตัวบกคุณบ่
ม้วนม้วนเลยม้วนเลย
เอาสวกเอาสวก
พันครับ
เอาตัวบกไหนตัวบกคุณ
สมมติคุณดีกว่าเขาไงผู้ใดผู้ไปตักเดือดเนี่ย
มาเลยพี่น้อง มันมวนน้ำกันนะครับผมมานี่
ปลานินพร้อม
ตัวหนึ่งโดดบ่ใหญ่ปานใดดอกอยู่หนานะ
ปะโด
บานจักโลครับ
เดินไปด้วยแห่ไปด้วย
ปลานินอีกตัวหนึ่งหมวกใคร
ตัวใหญ่ป่ะพี่หมวกพี่หมวกพี่ไอ้ยา ยังโยนให้เราอยู่
มันกินหลุดมือ
ยังโยนให้เราอยู่เนาะหมวกนะเอามาพี่หมวก
เดี๋ยวออกจากแงก็ว่ากล้าที่จับเหงือกก็ว่ากล้าแบบนี้
ผมพี่น้องเอาถุงปลามาก่อนครับผม
อุ้ยอีกตัวหนึ่ง
ปลายังพี่
ไอ้เตะมัน
ปลานิ่นนะ แล้วหลุนปลาโดแง่ผมพี่น้องเนาะ อุ้ยโดดอีกแล้ว ปลาโดโดดอีกแล้ว
เอาเดินต้น ทางหางเขา
อู้พี่น้อง
ปลานินปลานิน
เดี๋ยว
อู
อย่า
้
อย่าเด้ออย่าเด้อ
ไงอู้คือ
อย่าเด้ออย่าเด้อ
ตุ่มดีๆนะพี่ ตุ่มดีๆเด้อตุ่มดีๆเด้อ เอา เขาแล้วพี่น้องเขาแล้วโอ
โซ่ทับนี่ก็ดินแห้งละ
้ ประมาณ
ปลานินยังอยู่เลยนี่
นี่ยังอยู่กับเอา
สามโลสี่โล
ยังอยู่ตัวหนึ่ง
ไปแล้วพี่น้อง ฮะ
เตะตีนกวาดเอารถ
ฝั่งนู้นทำอะไรเบลลงอวนเหมือนกันน่ะ
เตะดินเขาเหรอดิ
ฝั่งนู้นเก็บไอ้บัวพี่
อ๋อที่ว่าเดินลุยน้ำมานะ
ครับ
เอ้ยนี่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 
เอาไป
ไปแล้วพี่น้องขึ้นฟังอันนี้เอาขึ้นรถเลยบ่พี่
นี่อยู่นี่
ขึ้นรถรถแล้วเอาไว้บ่ได้ดอกพี่น้อง
โอ้ยต้นยงยกดูดิ
สี่โลนู่นมั้ง
ได้อยู่
หรือห้าโล
เลอะเลย
ฮัลโหล
ห้าโลครับ เอาตามมาเบิ่งกันเถอะอุ้ยเตะปลายังวะ มวนคือกันได้อละเนาะ โอ้เสียดายมาหลบแรกบ่ทัน
โอ้ยออกมาละ
ออกแล้ว
เออ
เอา ตัวเดียว
ว่าที่จกเหงือก
อืม
ลากเขาคุกนั่น
พอดีเปิดเอามือจกเข้าไปพุดออกไป
ตัวใหญ่พี่น้อง
พระเจ้าเป็นอย่าง
ปลาโดปลาโด
มีปลาเด้องุ้มออกก่อนเด้อ
อู้ คุณนะ เอาฟังพุ่นกับบ้านแหบ่
ไหนเออเพิ่นคุบไปเต็มเถื่อแรก
อู้พี่น้องใหญ่ครับ
ก็น่าขาดดอกต้นเอาจุ่มหลด
จุ่มแล้วนะ
เออ
โอ้
แต่ว่าพักเดียวก็ตายดอกพุทโธ
ไหวบ่ล่ะพี่คือบ่ขึ้นข้างบนมันตายกับทางมัน
เออ
เพราะเกินหาหน้าที่ก็ตาย
เอาขึ้นโคกกันเนาะ เอาล่ะพี่น้องปลาโดกับปลานิ้นไงปลานิ้นสามตัว
เอาบ่งุ้มเอาบ่
สี่ โอ้ มาล่ะพี่น้อง
แต่ได้เพิ่นหนักขึ้นไหนเพิ่นเมื่อวัน
อืม
บ่ขาดหรอกเนาะ
บ่ขาดหรอก
บ่ขาดบ่ขาด
ขาดหรอก
เอาพี่น้อง ปลาโดเฉพาะข่อยมายามเช้ามันเห็นมันขึ้นสวบนี่แต่ปลานี่ตัวนี่วะ
เนี่ยมันมาขึ้นอยู่ใต้ง่ากฐิน
อืมบ่ไอ้พี่มันสวบน้ำกระจายอยู่กลางๆคุณไหม
อะไรปลาอันนั้นเนาะ
ครับ
ไรปลาอยู่กลางบัว
เอาละพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งเพนลากไม้ก่อนครับผมวันนี้